ก่อการร้ายศึกฉันอยู่ผู้ก่อการร้าย
กูอยู่ไหนวะ กูอยู่ผู้ก่อการร้ายโอเค
ยังไม่จุดเราได้มันวิ่งกันป่าราบ
พอก่อน
เป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่
เลือกฝั่งไหนเลือกฝั่งไหน
อยากเป็นโจรอะ
โจรดิ
โอ้โห
โอ้ยแม่งแม่นจังวะ มึงเป็นผู้นำกลุ่มโจรอยู่อะท็อป
กูฆ่าแค่สอง กูฆ่าแค่สองแล้วเป็นผู้นำกลุ่มโจรคืออะไรวะทีมนี้
อ่าฮะ หัวหน้าครับเราจะทำยังไงดีครับ
เปลี่ยนเกมเล่นไหม
Someone cooked here.
ทำไมเราอยู่คนละทีมกับท็อปอ่ะ
ชะตาลิขิตให้เราเป็นตัวคู่อาฆาตกันแล้วว่า
ศัตรูกันเหรอ
ต้องห้ำหั่นให้ตายกันไปข้าง
ด้วย Desert Eagle ในตำนาน
กาก
นี่ไงเลยควาย
ไว้
สวย
เอ้า อุ๊ย
เออเสียงทีมกูมีคนร้องหาแม่วะ
มา
เออทุกคนว่ายังเป็นผบ.ตร.อยู่นะ เออทุกคนว่ายังเป็น
ดูชื่อดูชื่อ ดูชื่อดูชื่อดูชื่อ
โดนท็อปยิง
ตรง point
เนี่ย
A อ่ะ point A
แต่อยู่ ห้องหนึ่งตำรวจดักอยู่นะตำรวจเด้อตำรวจ
เอ้ย แล้วทำไมกูเป็นสายตำรวจวะ
นั่นแหละนี่กูดูใครอยู่วะ
กูดูตำรวจอยู่
ท็อปแล้วนี่
ยิงแม่งยิงแม่งข้างหลังพวกมึง
ชัยชนะแรก MVP กู MVP เก็บลู
เจอหนึ่งนาย ยิงโดนเลยครับ
I saw the enemy.
เบยอน บอกมานะมีเพื่อนตามหลังอีกไหม
คนน่ะ
ผู้บัญชาการเขาตายแล้ว ตายดูใครวะเนี่ย
ว่านโดนรถยศแล้ววะตอนนี้จอนนี่ชิคเก้น
ท็อป มันอยู่ด้านล่างขวาล่างเลย วางระเบิดได้
กูดูใครอยู่วะมานา ตอนนี้ชิคเก้นกำลังจะออกไปจากประตู โอ้ยมานาแม่ง
นั่นแหละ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 เป้ามันตรงมาแล้วนั่นแหละ
รออยู่
อยู่ใต้สะพานทางขวาเยื้องขวานิดนึงจะอยู่ทางซ้ายมันจะออกมาแล้วนั่นแหละ
มันยิงกับมึงละ
ไอ้แฟก
มันถือสไนอะนะ
โอ้
มันทำอะไรเนี่ย
จะยิงตัวนู่นเดินไป
โอ้ย
เดินไปเดินไป
โอ๊ย
ระเบิดตัวเองกว่า
Smoke อุ๊ยเดี๋ยวมีใครเข้าหลังหรือเปล่านะอุ๊ยนั่นไงนั่นไง
อะไรอะไร
เอฟไปหนึ่ง
ที่ไหนวะ อะไรวะเนี่ย
มันอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยมันกำลังมันมีคนเพื่อนเราเจอเราก็ดึง
มันอยู่ไหนวะตายเลยเหรอ
เลือดเหลือ 20มันกำลังจะเดินเขาเรียกว่าอะไรวะ
พอยบี
พอยบีพอยบีพอยบีเข้ามาแล้ว
เออมันใช้ AK
เลือดเหลือ 27 ใจเย็นนะเลือดเหลือ27
เพื่อนมึงกูจะช่วยมึงกูจะช่วยมึง มันไม่มีตามีดด้วย
อืม
ไอ้โจรนี่จะแพ้ที่พบมึงเลยนะ
ไป
มีไหมครับ
มี
เราไม่ไปเล่นดอทกันเหรอ
อะไรเหรอ
<laughs>
ที่เรายังไปทางเดิมเหมือนตอน
อุ๊ย
โดนระเบิดอะไรเลย
นิดหน่อยนะ ไป
ฝากกัน
ขับบอด
ว่าไงท็อปว่าไง ย่อง
เฮ้ยเฮ้ยฮึบเฮ้ยฮึบเฮ้ยเคลียร์ ฮึบเฮ้ยฮึบเฮ้ยฮึบฮึบ
เฮ้ย
โอ๊ย
เคลียร์เอา
มันดักแล้ว
ไม่เบี้ยอะไรวะ
อันตราย
ไหนวะ มึงแค่เป็นลมแดดปะเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
นั่นแหละ
ไม่ย้อน
โคตรเก่ง
เดินขวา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 
โคตรเอา วะ
นั่นไง
เฮ้ย YG ตัวร้าย เฮ้ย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 ทำไมมันเงียบๆวะเหลือกูกับว่านสองคนมาเนี่ย
ไม่เดินตรงไปเดินเข้าไปรูเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เฮ้ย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 
อยู่อุโมงค์แล้วมันดักอยู่ที่อุโมงค์
ปาระเบิดโดนเสา
ดักอยู่ที่อุโมงค์ยิงกันอยู่
เอ้ย
แล้วเรียบร้อย
เฮ้ยแม่งนายแม่งลาช็อตว่ะ
ครับ
มองไม่เห็นเลยเลย
โอ้โห ขวามืออย่างลึก
ว่านเข้ามาเลยแล้วซ้ายนะ ไม่เท่าไหร่
โอ้ไม่เท่าไหร่อะไรเลือดกูเหลือ11
<laughs>
ขวามือ ดักมึงอยู่ นั่นแหละชื่อญี่ปุ่น ไรเฟิล
อ๋อ Throwing flashbang
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้ย เฮ้ยว่านหลบสวยโคตรผิว
เชือดมันพี่ว่านเชือดมัน
เชือดมันเชือดมัน
Must have been a win.
นั่นแหละใต้สะพานเยอะแยะเลย
TXP
ฮัลโหล
เอ้ยทำไมเล่น csgo
บนซ้าย
พี่นี่ไม่ใช่ csgo นี่คือ CS2
แล้วมันต่างจาก CS1 ยังไงวะ ที่มันต้องเล่นยังไงวะ
Lover, lover. She call me Mr. Bombastic.
โอ้
มาห้ามึงยิงแล้วพลาดเลย
หรือเปล่าหรือเปล่า
รีโหลดไวจังเว้ย
เออขี้ลาดว่ะ
กรุณาดูด้วย Headshot
อุ้ย
ถอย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 
ต่อหน้าเลย
เสียงเพื่อน
เมยอนงั้นเหรอ
ไม่ยอดหน้าหงายไปแล้ว
ตั้มอย่าเดินออกมา
ไอ้นี่เนียวด้วยสเตทบอกว่าคนแรกไม่โดนโว้ย
ภาพมันน่ากลัวมากอ่ะ มึงจะ
ท็อปออกไปคือโดนแน่เราบอกแค่นี้
เฮ้ย
ลองวะลองวะ ลองดิลองดิท็อปลอง เฮ้ยมันเดินมาแล้วนะ เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยใหญ่กูเอาจริง หมายถึงใหญ่จริงกูเอาจริง อุ้ยไปแตะหลังไอ้สัตว์แตะหลัง เศร้าอ่ะ บอกมาเข้า Discord เนี่ย
จะยิงหัวสูงสุด 100% คือนอกนั้นไม่ยิงเลย
ตัวไม่เอา หัวใส่ข้ามไปกำแพงเลย